ผมนายลำสมภูมิอยู่ บ้านที่ตั้งกับบ้านเกากูหมู่5ตำบลลาดควายอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ อัน ก็เริ่มแรกผมทำการเกษตรนี่มา บ่โดนครับประมาณปี 2565 เริ่มแรกก็ออกมาอยู่ทำนา ก็มาเฮ็ดแปลงกล้วยขุดบ่อปลา แล้วก็มา ทำการเกษตรทุกอย่างครับเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่มีประมาณ100กว่าตัว แล้วก็มาเลี้ยงงัวอีก5-6ตัวบางผมก็ปลูกหญ้ามีหลายสายพันธุ์ที่ปลูกหญ้าตามไร่นานี่ บ้านนี้ทางครูกศน.เพิ่นก็มาแนะนำอันให้เฮ็ดคะน้าทองคำ ผมก็เลยบุกเบิกครับเฮ็ดคะน้าทองคำขึ้นมาประมาณ 2-3 ไร่เป็นคะน้าบักใหญ่ก็ปลูกเพิ่นว่าให้ปลูกกล้วยตามคะน้า เลาะไปตามคะน้าผมก็ได้ปลูกกล้วยมีกล้วยหลายชนิดครับกล้วยที่ผมปลูกหันมีกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วย หอมเหลืองหอม
กล้วยหอมทอง
หอมทอง ที่ปลูกหันกำลังนี้นี่มันกำลังงามครับ งามขึ้นมาประมาณ160 170ต้นกว่าต้นนี่ล่ะ ปลูกหลายสายพันธุ์อยู่ครับอันก่อนอื่นผมก็สิแนะนำอันเกษตรทุกอย่างครับ คือหญ้านี่หญ้าผมเอามาปลูกหญ้านี่หญ้าหวาน อิสราเอล แล้วก็กำลังเขียวงามครับปลูกให้เลี้ยงงัว มีหลายพันธุ์อยู่ แล้วผมก็สิมา ออกไปผมสิพาไปเบิ่งกล้วยที่ผมปลูกกล้วยปลูกตามคะน้าทองคำเพิ่นบอกว่า เฮ็ดคะน้าทองคำ นี่กล้วยที่กำลังปลูก แต่สิมาเบิ่ง ให้ เกษตรกรผู้ที่กำลังสิเริ่มเฮ็ดอันการเกษตรครับ นี่สวนกล้วยกำลังปลูกนี่แหละครับคะน้าทองคำปลูก นี่ปลูกผมก็จะปลูกหญ้า ตามคะน้าไป หญ้าเลี้ยงงัวนี่เป็นกล้วย
กล้วยพันธุ์หยังเนี่ย
กล้วยพันธุ์เหลือง
กล้วยหอมทอง
กล้วยเหลืองหอมทองครับ อันเขาว่าหวีอันเครือหนึ่ง500-600เนี่ยกล้วยม้วนนี่ละเนี่ยผมก็เล่ามาปลูก ประมาณ100กว่าต้น
100กว่าต้นเนาะ
ประมาณ100กว่าต้นแล้วครับนี่กำลังสิขยายพันธุ์ต่อ อีกบ่โดนผมก็สิขยายพันธุ์ต่อครับนี่ก็ที่หน้านี่ที่ผมเฮ็ดอันนี้ อันเลี้ยงปลาในที่หน้าปลูกหญ้าในคะน้า บาดนี้อันหน้านี่ผมใส่ปุ๋ยคอก จากงัวของผมนี่ล่ะ ปุ๋ยขี้ไก่แน่ปุ๋ยคอกแน่ที่เอามาทำการเกษตรผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยอันนี้ดอกครับ
เคมีบ่ได้ใส่เคมี
เคมีผมบ่ได้ใส่ผมใส่แต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว คือการเกษตรนี่ ผมได้เห็นหลัก คือยาฆ่าหญ้าผมสิบ่มาไก่เลยนะ ประเภทยาฆ่าหญ้าเพราะมันทำให้ปูปลาหน้าหนามันตายนี่คือคอกไก่ของผมครับที่ผมเลี้ยงมา100กว่าตัวผมจะพาอัน เขาไปเบิ่งว่าไก่ผมเลี้ยงวิธีใด ผมก็เริ่มเฮ็ดไก่พันธุ์ไข่มานี่ประมาณ อัน 2-3 เดือนครับไก่พันธุ์ไข่ที่ผมเลี้ยงมานี่มันก็มีหลายอย่าง ไข่ผมขายแต่ละมื้อนี่เก็บขายมื้อผมเลี้ยง100กว่าตัวนี่ ไข่มื้อหนึงก็ได้ประมาณ 70-80 หน่วยครับมันก็ไข่บ่เต็มที่ปานใดดอก ผมก็ขาย ทุกอย่างขาย น้ำบาทนี่ล่ะ
อาหารเน้นไปครับอาหาร
อาหารเน้นนี่
เพื่อลดต้นทุนอาหาร
ลดต้นทุนนี่ห้ำแน่
อืม
แล้วก็หัวอาหารแน่ก็ อันท่อนกล้วยที่ผมมาสับให้ไก่กินครับมันก็บ่ได้ว่า
อืม
เรื่องแน่มันก็เหลือแน่อยู่เดือนหนึ่งประมาณ 1,000 2,000ที่กำไรมันนะก็พอได้อยู่ เป็นว่าเป็นอัน งานเสริมของผม
ครับ
ก่อนสิปลูกอันกล้วยปลูกหยังอันใหญ่ขึ้นมามันก็สิพวกนี้เลี้ยงเสริมไปเพราะมีรายได้ ต่อวันครับ
นี่ครับ ตอนแรกก็ปล่อยออกมา
ครับตอนแรกผมก็สิปล่อยออกมามันกินหญ้าตามธรรมชาติของมันครับผมนี่ลดต้นทุนการอันเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ครับบางคนที่บ่ลดต้นทุนมันก็ไก่พันธุ์ไข่มันสิหากินหญ้าตามธรรมชาติของมันนี่ ของลุง ฉะนั้นอันนี้ ถ้าสิเลี้ยงแต่หัวอาหารมัน ขาดทุนครับผมก็ปลูกหญ้าให้มันกินตามธรรมชาติของมันไก่ตอนแรงๆผมก็สิ ปล่อยให้มันมากินอันไข่อันกิน